ที่พ่อกับแม่ต้องเลิกกัน เป็นเพราะนนท์หรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ
โน้ตแม่ขอคุยกับโน้ตหน่อยได้ไหมลูก แค่แป๊บเดียว พ่อกับแม่มีปัญหากันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วพ่อคิดว่าเขาจะจบปัญหานี้ด้วยการแยกทาง แม่รู้นะว่าโน้ตไม่โอเคกับเรื่องนี้แต่แม่สัญญานะโน้ตว่าแม่จะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุดสุดท้าย ครอบครัวเรามันก็จะไม่เหมือนเดิม มันอาจจะต้องมีเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ทั้งพ่อและแม่เนี่ยจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยนะลูก ให้มันกระทบโน้ตน้อยที่สุด
แล้วนนท์ต้องย้ายโรงเรียนไหมครับ
ถ้าโน้ตไม่อยากย้ายก็ไม่ต้องย้ายลูก
นนท์ไม่อยากย้าย นนท์เคยย้ายจากกรุงเทพไปวัดสันบุรี แล้วสุดท้ายนนท์ก็ต้องย้ายกลับมากรุงเทพอีก นนท์เพิ่งจะอยู่โรงเรียนนี้แค่สองปีเอง นนท์อยากอยู่กับเพื่อนที่นี่ ไม่อยากไปหาเพื่อนใหม่แล้ว
โอเคลูก ถ้าลูกไม่อยากย้ายนะ ลูกไม่ต้องย้ายโรงเรียน แม่สัญญา
แล้วนนท์จะได้เจอพ่อไหมครับ
ได้เจอสิโน้ต ยังไงพ่อก็ต้องมาหาโน้ตเหมือนเดิม เพราะถึงพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย แต่ยังไงเราสองคนก็ยังรักโน้ตเหมือนเดิมนะลูก
ที่พ่อกับแม่ต้องเลิกกัน เป็นเพราะนนท์หรือเปล่าครับ
ทำไมลูกคิดแบบนี้
นนท์เห็นในใบนั้นบอกว่าพ่อแม่ไม่ยอมไปอยู่ที่ต่างจังหวัด แม่เคยบอกนนท์ว่าที่แม่ต้องมาอยู่กรุงเทพก็เพราะนนท์ป่วยบ่อย แม่เลยต้องให้นนท์อยู่ใกล้หมอ
ตายแล้วไม่ใช่เลยนะลูก ไม่ใช่เลย ลูกคิดแบบนี้ได้ยังไงฮะพ่อกับแม่ไม่ได้เลิกกันเพราะโน้ตเราสองคนมีปัญหากันมากกว่านั้นลูก
ปัญหาอะไรล่ะครับ
คือ ชีวิตคู่เนี่ยนะ มันก็เหมือนตัวต่อพวกนี้แหละลูก พอเราต่อผิด บางทีเราก็หาไม่เจอว่ามันผิดตั้งแต่ตรงไหน และอีกอย่างนึงนะ พ่อกับแม่ก็อาจจะมองปัญหาไม่เหมือนกันด้วย
แต่แม่เคยบอกนดว่าเวลาทะเลาะกับเพื่อนให้คุยกันดีๆ แล้วทำไมแม่ไม่ลองคุยดีๆกับพ่ออีกทีแล้วครับ
คือ แม่
นดไม่อยากให้พ่อกับแม่เลิกกัน
แม่เข้าใจลูก โอเคงั้น แม่จะลองไปคุยกับพ่อดูนะ